สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะ วันนี้ก็พบกันในข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้แล้วก็กราฟคริปโตวันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวเหรียญของตัว ADA นะว่ามีมุมมองสถานการณ์อะไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดคร่าวๆนะครับหลังจากที่อัปเดตไปในคราวก่อนนะครับตัว ADA ก็ ลงมาทดสอบในแนวรับที่ให้ไว้นะเนี่ยตรงโซนเนี่ยลงมาแล้วก็ยืนได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะดีดขึ้นไป ใครที่ได้ซื้อน่าจะพอได้อยู่ในประมาณอย่างน้อยก็ 9% นะครับตรงชุดนี้ ก็ถือว่าแผนถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังบอกแผนอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างแต่รวมๆแล้วผมมองว่า เปอร์เซ็นต์ชนะเปอร์เซ็นต์ถูกน่าจะมากกว่าผิดนะครับ ประมาณนี้ <coughs> ทีนี้ กราฟของ ADA เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในส่วน ของข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยแผนเพิ่มเติมนะครับเลื่อนไปที่ด้านล่างนะตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ จะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้ ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะไม่มีค่าใช้จ่าย เราสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับแอดมินดูเนี่ยนะครับอยากเข้ามา พูดคุยแผนการเทรดนะครับมุมมองการเทรดต่างๆเนี่ยลองทักสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับแอดมินดูนะไม่มีค่าใช้จ่าย ในส่วนของ ใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยเองก็สามารถ คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับอันนี้ซึ่งเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทางโบรกเกอร์เน็ต ข้อดีผมก็บอกไปแล้วว่ามีในเรื่องของฝากถอนไวนะครับถือครองข้ามวันได้นะฟรีค่า swap แล้วก็มีเรื่องของตัวระบบป้องกัน stop out นะครับถ้าสนใจอยากจะลองใช้ก็ลองลงทะเบียนดูนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ทีนี้กลับมาดู <coughs> ขอไปครับ สัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง ผ่านมาแล้วประมาณ2วันนะครับวันจันทร์เมื่อวาน จันทร์ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ วันอังคารเมื่อวานนี้ รู้สึกว่าจะมีตัวเลข CPI หรือเปล่า ไม่มีมีตอน3 ทุ่มก็เป็น ตัวเลขรายงานความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ CB ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีนะ ออกมาค่อนข้างดีนะดีกว่าคาด นะครับ ทีนี้วันนี้คืนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูต่อครับคืนนี้ ก็จะมี3 ทุ่มนะครับยอดขายบ้านใหม่ นะครับยอดขายบ้านใหม่อยู่ที่636ครั้งก่อนอยู่ที่634คาดการณ์มากกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็ถ้าตัวเลขนี้ดีก็แปลว่าเศรษฐกิจดีนะครับถ้าเศรษฐกิจดีก็อาจจะไม่จำเป็นที่ต้อง ขึ้นดอกเบี้ย นะครับ โทษทีครับอาจจะไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ย แต่ถ้าเศรษฐกิจดีอาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องลดดอกเบี้ย พอไม่ต้องลดดอกเบี้ยเนี่ย ก็อาจจะทำให้อะไรครับ สินทรัพย์เสี่ยงนะครับอาจจะปรับตัวร่วงลงได้ นะครับเพราะว่าไม่ได้ลดดอกเบี้ยนะครับ ก็ทองอาจจะย่อตัวลงต่อบิตคอยน์จะย่อตัวลงต่อนะครับถ้ายอดขายตัวเลขนี้ออกมาดี นะครับ วันนี้น่าหลักๆก็น่าจะมีประมาณยอดขายบ้านนะแต่ก็ไม่ได้เป็นไฮไลท์อะไรสำคัญมากมาดูพรุ่งนี้ดีกว่าครับ พรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับ ก็มีตัวเลขน่าสนใจก็คือ GDP ไตรมาสแรกนะครับของตัวอเมริกานะครับคาดการณ์อยู่ที่ 3.1 นะครับเท่ากับครั้งก่อนนะครับก็ถ้าตัวเลขนี้อยู่ในเกณฑ์ที่อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าออกมามากกว่าสักเซอร์ไพรส์ตลาดสัก 3.3 3.4 ได้นะ อันเนี้ยทองคำกับบิตคอยน์อาจจะพร้อมร่วงนะครับเพราะว่าออกมาค่อนข้างดีเกินคาด แต่ถ้าออกมาแย่นะครับอย่างเช่น3ไม่ถึง3นะอาจจะอยู่ที่ 2.9 2.8 อย่างเงี้ยบิตคอยน์กับทองคำอาจจะได้ rebound ขึ้นต่อเพราะมีแนวโน้มที่ อาจจะต้อง ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับแนวโน้มเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีตัวเลขอีกสำคัญที่น่าสนใจตัวหนึ่งก็คือตัวเลขการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ครั้งแรกตัวเลขคาดการณ์ที่24ครั้งก่อนที่238ตัวเลขนี้ถ้ามากยิ่งมากนะครับก็แปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะเพราะคนว่างงานเยอะ ถ้าคนว่างงานเยอะ ทำให้ถ้าตัวเลขนี้มากเนี่ยก็จะตรงกันข้ามก็แปลว่า สินทรัพย์เสี่ยงนะครับเฟดอาจจะต้องมีความที่ต้องลดดอกเบี้ย นะเพื่อช่วยก็จะทำให้ถ้าตัวเลขนี้ยิ่งมากตัวบิตคอยน์ทองคำก็จะขึ้นนะก็จะตรงข้ามกับอันนี้ นะครับตัวเลขนี้ยิ่งดียิ่งลง นะครับตัวนี้ต้องถ้าอยากให้ไปในทิศทางเดียวกันตัวเลขนี้ต้องออกมาในทางที่แย่ และตัวเลขนี้ออกมาสูงนะครับอันนี้ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อแรงๆเลยนะครับทั้งทองคำทั้งตัวบิตคอยน์ถ้าตัวเลขของการยื่นขอสวัสดิการการว่างงานเนี่ยออกมา สูงมากนะครับทองไปต่อตัวเลขนี้ GDP ออกมาแย่ต่ำกว่า 3.1 อยู่ที่ 2.9 2.8 ทองคำบิตคอยน์ เตรียมขึ้นต่อแต่ถ้าตรงกันข้ามกันมันก็อาจจะเวทพอๆกันไม่ได้ส่งผลอะไรมาก นะครับก็อาจจะต้องมาดูทีนึง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกไปในทิศทางที่เป็นทางฝั่งลงก็คือ GDP ออกมา ขออภัยครับ GDP ออกมาในค่อนข้างดีนะครับ GDP ดี ก็ทำให้ ตัวสินทรัพย์เสี่ยง ปรับตัวขึ้น ถ้า GDP ออกมาอยู่ที่ 3.4 3.3 เศรษฐกิจดีแปลว่าอาจจะต้องลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยก็ทำให้ ตัวสินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะนั้นถ้าอยากให้อันนี้ ไปในทางตรงกันข้ามก็ต้องปรับต้องออกมันค่อนข้างแย่อยู่ที่ 2.9 2.8 อย่างเงี้ย สินทรัพย์เสี่ยงถึงจะ ร่วงลงต่อได้ กับตัวเลขนี้ถ้าออกมาน้อยกว่าคาดนะครับอย่างเช่นออกมาแค่2ประมาณ 2.2 เนี่ย ต่ำกว่าคาดเยอะเนี่ย ก็จะไปในทิศทางเดียวกันก็คือถ้ามากปกติมากมากแปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีก็จะทำให้ต้องลดดอกเบี้ยและต้องขึ้นแต่ถ้าตัวเลขนี้ออกมาน้อยแปลว่าเศรษฐกิจดี ก็อาจจะไม่มีความที่ต้องลดดอกเบี้ยก็จะทำให้สินทรัพย์ กลับไปในทิศทางตรงข้าม นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูไว้แล้วกันนะครับว่าตัวเลขนี้ จะอยู่ในเกณฑ์ไหนให้รู้ว่าถ้ามาก อันนี้คือไม่ดี มากก็คือเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่นะครับย้ำอีกครั้งก็คือ อาจจะต้องมีลดดอกเบี้ยเพราะลดดอกเบี้ยสินทรัพย์เสี่ยงก็ขึ้นต่อนะครับนะถ้าตัวเลขนี้ออกมาเยอะ แต่ถ้าน้อยก็จะตรงกันข้ามถ้าออกมาน้อย สินก็อาจจะไม่ต้องมีความที่ต้องลดดอกเบี้ย นะครับก็สินทรัพย์เสี่ยงก็เตรียมอาจจะปรับตัวพักตัวลงต่อ ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่ วันพรุ่งนี้นะครับ หลักๆก็คือตัวเลขของการจ้างงานแล้วก็ GDP อเมริกาแล้วก็วันศุกร์ ก็มี GDP ของอังกฤษนะครับก็หลักการเดียวกันนะครับก็คือ ถ้าออกมาดีนะอย่างเช่นออกมามากกว่า 0.6 เนี่ยก็ ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย ปรับตัว ย่อหรือพักตัวลงได้นะเพราะว่าเศรษฐกิจ ยังดีต่อเนื่องอาจจะได้มีความที่ต้องลดดอกเบี้ยนะครับก็เตรียมร่วงลงต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาแย่ อาจต้องพิจารณาในการลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นก็จะทำให้ทิศทางของดอกเบี้ยหรือสินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้ นะครับ ส่วนช่วงค่ำมีตัวเลขไฮไลท์สำคัญเลยก็คือตัว PCE นะครับดัชนีด้านการบริโภคพื้นฐานนะครับก็ตัวเลขนี้ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะมากกว่า 2.6 เป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าตัวเลขสูงก็แปลว่าดี นะครับก็จะหลักการเดียวกันกับ GDP นะถ้าดีมากๆเนี่ย สินทรัพย์เสี่ยงก็พร้อมที่จะลง นะครับ สินทรัพย์เสี่ยงพร้อมที่จะลง ไม่ว่าจะเป็นทองคำบิตคอยน์นะถ้าออกมามากกว่า 0.1 นะครับอย่างเช่น 0.2 เท่าเดิมผมมองว่า 0.2 0.3 เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่สินทรัพย์เสี่ยงจะลงต่อเพราะฉะนั้นรอจับตาดู นะครับแต่ถ้าออกมาน้อย กว่า 0.1 หรือติดลบเนี่ย ก็จะทำให้สินทรัพย์เสี่ยง ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับทิศทางมันจะตรงกันข้ามกัน ประมาณนี้เพราะฉะนั้น ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่ประมาณวันพฤหัสกับวันศุกร์นะตอนประมาณทุ่มครึ่งนะครับตัวเลขน่าสนใจพอสมควรเลยแล้วก็จะมี ช่วงประมาณ 3 ทุ่มก็มีดัชนี ความคาดหวังของตัวมิชิแกนหรือว่า PMI ด้วย มี PMI ก็ ไปในแนวเดียวกันกับช่วงหัวค่ำนะถ้าเยอะ ก็ร่วงลงนะก็คือว่าอยู่ในทิศทางก็คือ40ขึ้นเนี่ย แปลว่าเศรษฐกิจดีนะแปลถ้าเศรษฐกิจดีอาจจะไม่มีความที่ต้องลดดอกเบี้ย แต่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงมีโอกาสปรับตัวร่วงลงนะครับถ้านี้เยอะมากกว่า40นะแต่ถ้าน้อยกว่า40ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้กลับมาที่ตัว ADA นะครับ ADA เนี่ยเราตามชุด ขาย่อชุดนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้เราแยกชุดออกมาตามก็คือเราตามเทรนฝั่งขาลงตัวนี้ก่อนตอนนี้ยังไม่สนนะว่ามันจะคือ โครงสร้างของอะไร impulse หรือ non อันนี้ยังไม่ได้โฟกัสที่ชุดลงตัวนี้มีโอกาสย่อจบลงไหมซึ่งถ้าดูจาก time frame month ตอนนี้เหลืออีก4วันซึ่งในถ้ามันปิดแบบนี้มีโอกาสที่ราคาของ ADA จะพักตัวลงต่อทดสอบใกล้ๆ low เดิมตรงนี้หรืออาจจะหลุดเนี่ย มีค่อนข้างสูงนะครับมีค่อนข้างสูง เพราะว่าแรงซื้อถือว่าน้อยนะครับแล้วตรงนี้พักตัวลงมาก่อนยกเว้นว่าถ้าใจดีหน่อยก็คืออาจจะเป็นแบบนี้ก่อนก็คืออาจจะลงมาแล้วก็มี recovery ให้ก่อนแล้วค่อยย่อมาอีกทีหนึ่งอันนี้คือไอเดียที่2นะไอเดียที่1ก็คือ <coughs> ร่วงลงต่อเลย ไอเดียที่2ก็จะเป็นเหมือนภาพเมื่อสักครู่นี้คือขึ้นต่อเลย rebound ขึ้นให้ก่อน นะครับจนกว่าจะเห็นโครงสร้างของภาพ ขาลงเสียทรงภาพขาขึ้นถึงจะได้เปรียบ นะครับตอนนี้ จุดเริ่มต้นถ้าเราตามเทรนขาลงชุดนี้ไปก่อนนะถ้าชุดนี้ลงในรูปแบบของซิกแซก target ในการลงเนี่ยมันจะอยู่ที่ low เดิมเลยนะครับมีโอกาสหลุด low ด้วยนะครับมีโอกาสหลุด low ได้อยู่ที่ประมาณโซนนี้ ในภาพของ time frame month นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันมีโอกาสที่ อาจจะดีดขึ้นก่อนแล้วค่อยลงตรงนี้เป้าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ากลับไปยืนเหนือในระดับมันกลับไปยืนเหนือ 0.156 0.5106 ได้มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะครับ ทีนี้ในภาพของ week เนี่ย ราคาของชุดนี้มีการพักตัวตรงนี้ยังเป็นแค่โครงสร้างย่อยได้นะเพราะตรงนี้ ไซส์ใหญ่กว่าตัวนี้เป็น sub ได้นับเป็นขึ้นย่อยได้แปลว่าถ้าเกิดว่าขึ้นย่อยยังทำตัวดีนะแรงซื้อไม่เยอะมีโอกาสที่อาจจะปรับตัวลงต่อ ไปหา target โซนด้านล่างได้นะเพราะมีเป้าอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อขึ้นมาเยอะนะครับมันก็อาจจะเป็นแบบเคสที่ผมบอกก็คือเคสที่2คืออาจจะ rebound ให้ก่อน นะครับเดี๋ยวมาวัดกันที่ชุดนี้ ถ้าดูในภาพของ week ข้อดีตอนนี้ก็คือเหลือ4วันถ้าจะปิดแบบนี้ได้เนี่ยลุ้น rebound ต่อได้นะลุ้น rebound ขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าปิดแบบนี้ไม่ได้ ระวังการพักตัวลงต่อนะลงอีก4วันนะ Time Frame Day ครับ เรามาดู time frame day เนี่ย โครงสร้างราคาของชุดเนี้ย ตอนนี้ยังมองค่อนข้างยากนะ แต่ที่มองด้วยสายตาตรงนี้อาจจะเป็น1 segment 2 segment 3 segment ตรงนี้ลุ้น segment ที่4ซึ่งอาจจะมี segment ที่5ได้ นะครับ กรณีถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็น A B C นะครับในภาพใหญ่ หรือตรงนี้ ถ้าเกิดว่าจะให้ดีต้องมีแรงซื้อมากกว่านี้อีกหน่อยนะฝั่งขาขึ้นถึงอาจจะดูได้เปรียบ อย่างน้อยๆต้องกลับไปยืน โซนนี้ทั้งชุดก็คือ 0.4169 ถึง 0.4348 ผมมองว่า ฝั่งขาขึ้นถึงจะพอมีลุ้นถ้าแบบนี้โอกาสลงต่อยังมีเพราะยังมี segment ที่4นะบวก ต้องดูระยะทางกับเวลาทีหนึ่งนะครับ ถ้านั้นเป็นตรงนี้เป็นขึ้น1ขึ้น2ลองวัด target ตรงนี้เป็นขึ้น3ได้นะครับ1 2 3 4ได้ ตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะเราตั้งเงื่อนไขไว้ก่อนก็ได้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น1หรือ A นะครับตรงนี้อาจจะเป็น2หรือ B ตรงนี้อาจจะเป็น3หรือ C ตรงนี้อาจจะเป็น C นะครับ หรือ X หรือถ้าจบเงื่อนไขก็คือการขึ้นของ Impulse หรือ Motif ถัดไปเพราะนั้นถ้าดูจากหน้างานตัวเนี้ยมองว่ามีโอกาสที่อาจจะยัง rebound ต่อได้นะครับ rebound ต่อได้ลุ้นอีกทีนึงว่าจะเป็น4หรือ X ถ้าไม่4หรือ X ข้อเสียของชุดนี้คือลงต่อทั้งคู่ นะครับแต่ X เนี่ยยังลงต่อได้อีกหลายชุดเลยแต่ถ้า4เนี่ยก็คือจบแล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นต่อ นะครับจบแล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นต่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาวัดกันที่ชุด rebound ชุดนี้ว่าจะมีแรงซื้อกลับมาประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดผมก็เลยมองว่า ถ้าราคานะครับอยู่ในโซนของชุด rebound นะครับก็คือเราดูจาก4ชั่วโมงเนี่ย4ชั่วโมงนะครับถ้าชุดนี้ มีการแบ่งท่อนมา เป็นโครงสร้างของชุดที่4เนี่ยตอนนี้ราคาเริ่มมีโครงสร้างเริ่มใหญ่นะมีโอกาสเป็น segment ที่4ได้เนี่ยไอ้ตรงขา4เนี่ย มองว่ามีโอกาสที่อาจจะดีด rebound ได้นะครับดีด rebound ได้ก็คือเงื่อนไขก็คือตรงนี้ไม่แน่ใจว่าตรงนี้อาจจะฟอร์มเป็น triangle หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย pattern อาจจะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าราคาย่อลงมาไม่หลุดตรงโซนนี้ ชุดนี้ก็มีลุ้นที่อาจจะดีด rebound ได้โซนรับนะครับ มีโอกาสที่อาจจะ rebound ต่อนะถ้าไม่หลุดตรงโซนนี้นะ 0.3835 นะครับเป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจแล้วก็อีกโซนนึงก็คือ 0.3682 แล้วก็ 0.3751 นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้ว ลีลาหรือว่าดีดไปไม่แรงเนี่ยระวังการเด้งพุ่งลงต่อโดยไปหา target โซนด้านล่างก็คือโซนนี้ 0.3389 นะครับ 0.3389 เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นขา buy ผมมองว่ารอดูตรงโซนนี้ก็ได้ครับเนี่ยโซนนี้ 0.3839 ยืนได้มีลุ้นเป้าโซนด้านบนครับแต่ถ้าลงมาถึงตรงนี้ระวังนะครับเป็นอาจจะเป็นการเด้งพุ่งลงต่อเพราะถือว่าแรงขายค่อนข้างเยอะ นะครับ ส่วนหน้า sell หรือหน้า short นะครับผมมองว่าอาจจะรอซื้อ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นมาทดสอบมีโอกาสย่อหรือพักตัวได้แต่ระวังราคาอาจจะย่อและไปต่อ target โซนด้านบนก็คือ 0.4059 เป็นแนวแรกแล้วก็ 0.4134 0.4205 แล้วก็ 0.4346 เป็นแนวต้านถัดมา เพราะฉะนั้นผมมองว่า แผนนะครับก็คือ ถ้าราคายังไม่หลุด low ตรงนี้ผมมองว่ามีลุ้นที่จะฟื้นต่อได้ ย่อไม่หลุดตรงนี้หาจังหวะในการ buy เพื่อลุ้นเป้าโซนด้านบนแต่ถ้าหลุดมีโอกาสลงมาโซนด้านล่างตรงนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้น แผนในการ short เนี่ย sell เนี่ยมองได้2ส่วนก็คือขึ้นไปก่อนนะชนตรงนี้ชนเนี้ยมันมีแท่งกับตัวของจังหวะ sell เพื่อลุ้นรอบย่อลงมานะครับส่วน แล้วก็หรือรอ follow ตรงนี้นะครับ ส่วนแผนของการ buy ก็คือ ราคาย่อลงมาไม่หลุดตรงนี้หาจังหวะในการ buy โซนนี้แล้วเบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้ก็หาจังหวะในการไล่ แต่ไล่อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่า ภาพระยะกลาง อาจจะพักตัวลงต่อได้ประมาณนี้เอง นะครับแผนของตัว ADA น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียที่เป็นประโยชน์ ในการเห็นให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่นะครับก็ เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำลังใจในการเทรดวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ